สนับสนุนโดย BrainBooster อาหารเสริมบำรุงสมองเพื่อคนใช้สมองทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะนักเรียน นักศึกษา และคนทำงาน สารสกัดจากใบแปะก๊วย ช่วยลดการจับตัวของพวกเกล็ดเลือดทำให้เลือดไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ โดยเฉพาะสมองได้ดี ช่วยพัฒนาเซลล์ประสาท และเพิ่มการรับรู้ให้ดีขึ้น มีบทบาทต่อการดูแลและป้องกันโรคสมองเสื่อม ต่อต้านอนุมูลอิสระที่มาทำลายเยื่อหุ้มเซลล์สมองได้ ตื่นขึ้นมาอย่างสมองโล่งสดใส เริ่มวันใหม่ด้วยสมองที่มีประสิทธิภาพเต็มที่ สั่งซื้อได้ทางช่องทางต่างๆ ดังนี้ค่ะ ei brainbooster com Facebook Fanpage BrainBooster Line ei brainbooster InstaGram ei underscore brainbooster และที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สี่หกศูนย์ หนึ่งเจ็ดสามสี่ มาเพิ่มประสิทธิภาพของสมองไปด้วยกันกับ BrainBooster
Hi สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเด็กๆ จากทั่วประเทศนะคะ กลับมาเข้าสู่รายการ A Bit in a little bit of English เล็กๆ น้อยๆ กับภาษาอังกฤษไม่กี่นาทีต่อวัน ที่จะทำให้เด็กทั้งชาติ ฉลาดขึ้นค่ะ ฉันขอพลุจริงๆนะกราฟิกขึ้นให้ฉันด้วยตูมเอาละค่ะ วันนี้นะคะ พี่จะมาพูดถึงเรื่องของความสำคัญในการออกเสียงภาษาอังกฤษให้ชัด ถ้าเรามองดีๆนะ ภาษาอังกฤษเนี่ยหนึ่งเหตุผลที่มันเป็นภาษาสากลเนี่ยเพราะว่ามันง่ายนะ คนที่สามารถใช้ภาษาอังกฤษได้เนี่ยจะรู้ว่าภาษาอังกฤษไม่ได้มีโครงสร้างที่ซับซ้อน ภาษาไทยยากกว่าภาษาอังกฤษเยอะตัวอย่างเช่น ภาษาอังกฤษจะมีแค่ I แปลว่าฉัน ภาษาไทยมีอะไรบ้างเด็กๆลองนึกดู ดิฉัน กระผม ข้าพเจ้า กระหม่อม ดัน เดียน เรา นี่ยังไม่จบนะ ภาษาอังกฤษมีแค่ I โอเค ในภาษาไทยเนี่ยเรื่องที่ยากกว่านั้นก็คือมีเรื่องของวรรณยุกต์อีก ถ้าเราออกเสียงผิดถูกไหมสวยกลายเป็นสวยเอ้าหลอดไฟหลอดไฟเอาไม่แคร์อีกถูกไหมซ้ำยานซ้ำยาน คือคนไทยที่จริงเราหูดีนะ เพราะถ้าหูเราไม่ดีจริง ๆ เราจะไม่สามารถแยกได้เลยว่า เสือ เสื้อ เสือป่าป่าป้าป้าป่ามึงเอาซิจะเอาตัวไหน ดังนั้นจริงๆ แล้วเด็กใช้ประโยชน์จากการที่ตัวเองมีหูที่ดีนะคะ ฟังเสียงตั้งใจจากการฟังทักษะแรกที่ควรฝึกในตอนนี้คือ ฟังมากๆ พูดตาม ลองนึกว่าตอนที่เราเป็นแบบ baby อะเราแม่เราก็สอนให้เราออกเสียงคำไหน ยังสะกดมันไม่ได้ เราฟังแล้วเราก็พูดตามแม่ แค่นั้นเองนะคะ วันนี้ค่ะพี่จะมาสอน สามคำนี้แบบเด็กไทยถามพี่มาตลอดว่า พี่ลูกกอล์ฟค่ะเฮ้ยต้องออกเสียงยังไงหนูทำไม่ได้หนูทำไม่ได้เว้ยขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเคค่ะ สวัสดีครับฉันชอบการโผล่มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย
ไม่ผมลงมาจากนรกโผล่จากนรก
วันนี้น้องเคกลับมาอีกแล้วเนาะนะ
ครับ
you can speak English now.
Yes.
มึง yes ไปตลอด <laughs> ประเด็นคือเนื่องจากน้องเคกลับมาแล้ว พี่จึงได้เลือกเนื้อหาที่เหมาะกับน้องเค เราจะย้อนกลับไปสมัยที่เราเป็นเด็กเลย เคนับเลขให้พี่หน่อย ภาษาอังกฤษ
One two three four five
มึงต้องแก้ทั้งหมด โอเคมาไม่เป็นไร เริ่มใหม่ เริ่มใหม่นะ พร้อมกันพร้อมกันอ่ะหนึ่งสองสาม
อ่าครับ
one อันนี้เธอทำได้เนาะ
One
two
two
เธอยังโอเคเนาะแต่เธอเละสามตัวหลัง โอเค three Three
สี่
เอาแล้วอะซูมปากนางนะ three นี่คือปัญหาของคนไทย เราไม่มีเสียงนี้ เราไม่มีเสียงนี้ เมื่อเสียงนี้เราไม่มีเราจะทำไม่ได้ ใครที่ทำได้จะรู้สึกเยอะ แล้วก็ดูแรด เทคนิค ที เอช เด็กคนไหนฟันเหยินสู้หน่อยนะลูกนะ ฟันล่างกับบนวางปั๊บลองทำเสียงนี้ อ่ะทุกคนทำได้นี่ลองดู ลองดู โอเค เราลองดูนะ ว่ามันเริ่มเป็นเสียงนี้ โอเค คราวนี้เด็กๆลองดูนะ three
สี่
โอเค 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 ดี three
สี่
ดีมาก ดีมาก น้ำลาย
อ่า สอง
ไม่แต่มันเป็นเสียงที่น้ำลายจะออกมาอยู่ประเด็นคืออะไร
อ๋อ
ถ้านึกไม่ออกนะ ใครยังทำไม่ได้ เคยเจอคนไทยที่พูดสอเสือแบบนี้ไหมสอเสือ
ซอสไม่มี
เฮ้ยเฮ้ย มี เคยเจอเธอเคยเจอ
มีมีอ๋ออ๋อมีเพื่อนผมเป็นร้อนในโอ้ร้อนสี่
เธอเคย เออ นี่ไง เวลาเขาพูดว่าสวย สวยเฮ้ย
สวย
กูอยู่สีแสดเห็นป่ะสีแสด
อ่าเอ้ยเป็นไงวะว่า
เออ เฮ้ยดีอ่ะนั่นนั่น
มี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 
นั่นคือเสียง ที เอช นะ นางทำเสียงที
อ๋อ
เอช ได้โดยไม่รู้ตัว
พวกเพื่อนผมเนี่ยว่า
เออ นั่นไง นั่น เฮ้ย เขาพูดเสียงที
ได้อะ
เอช นั่นเขาเรียกว่า ที เอช นั่นคือ
อ๋อ
ที เอช ที่สมบูรณ์ three
ฟรี
that's it that's it เธอเก่งนะ เธอเก่ง ฉันขอบอกเลยที่จริงเธอมี talent แปลว่าอะไรรู้ไหม
ขอบคุณครับ ฮะ
พร
talent
ทา talent talent
<laughs> โอ้ย
พรสวรรค์
อ๋อ
โอเค อ่ะขั้นต่อไป
โอเคครับ
four
four
โอเค four four อ่ะ ให้ให้อันนี้ให้ four อ่ะให้ให้ให้ตัวสุดท้ายเลขห้าเลขห้า
four
five
five อ่ะ
อ่ะ พูดตัวนี้นะ v
V
อ่ะอันนี้ให้เห็นเลยว่าตัว v นี้ไม่ได้นี่ภาษาไทย v
V
อ่ะ พูดวอแหวนดิวอแหวน
วอแหวน
อ่ะคราวนี้พูดว่าวอแหวน
วอแหวน
อ่ะนั่นเสียง v จบ five
Y V Y
ไม่แต่เธอเห็นมาถ้าคนอย่างเคทำได้เด็กๆทั่วประเทศต้องทำได้นะ
อ๋อมันแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะผมเป็นที่สุดของประเทศแล้ว
เออ คราวนี้นะ เรามาลองดูกันว่าถ้าเด็กไม่สนใจนะความหมายผิดเพี้ยนแน่นอนเพราะ
ครับ
three คือเลขสาม tree
tree
นั่นต้นไม้
ต้นไม้
tea
ที่
นั่นอะไร
ไม้ทีเอาไว้ผมโดนบ่อย
นั่นง่ายมากนะ ยังไม่รู้หรอ
อ๋อชา
ฮัลโหล
เมื่อกี้เพิ่งจะกินอยู่ผมลืม
โอ้ยแต่แล้วตอนเด็กมีปัญหาเรื่องเงินทุนใช่ไหม
อ่าจำ อ๋อใช่ครับเพราะว่าตอน
พ่อแม่ไม่ได้ส่งเรียนเนาะ
ตอนเด็กตอนเด็กผมกินน้ำโอ่ง
อ่ะโอเคโอเค
น้ำฝนน้ำฝน
เคฉันจะทำให้เธอดีขึ้นนะฉันสัญญานะฉันจะไม่ทิ้งเธอ
โอเคครับได้ครับ
เคเป็นตัวแทนของเด็กทั่วประเทศลองดูความต่างของ สาม อันนี้ให้หน่อยเริ่มจากคำว่าชาคือคำว่า tea
ที่
โอเคต้นไม้ tree เธอดูปากฉัน tree
three
และสุดท้ายเลขสาม three
three
โอเค โอเคนะมาทำให้ชีวิตของเคยากขึ้นกันนะคะด้วยการให้น้องเคอ่านประโยคนี้ดีกว่าเนาะฝึกแล้วพร้อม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 ฉันต้องการต้นไม้สามต้นเพื่อมาทำชา
ที
เอ
อ๋อ
อให้ดูเวอร์ชันที่พี่ลูกกอล์ฟแบบว่าอ่านได้ถูกต้องก่อนดีกว่า นั่นคือ I want three trees to make tea
อื้อหือ I want three trees to make tea. I want three trees to make tea.
มึงวางผิดที่ไปหมดแล้วลิ้นนะ หยุดนะ โอเค I want do I want
I want
three
three
trees
trees.
โอเค trees trees
อ่า trees
อันนี้ไม่มีลิ้น อันนี้ไม่มีลิ้น trees
อ่ะ tree trees
โอเค ต้นไม้หลายต้นก็เลยเติม s trees to make tea
อ่า to make tree
ลอง K ดีๆสิ to make
tree to make
โอเค self self เลย make to make
to make
tea
tea.
เมื่อกี้เธอเซ็กซี่แล้วเธอน่ากลัวแต่ไม่เธอเซ็กซี่แล้วเธอน่ากลัวแต่มันดีมากฉันชอบ โอเคนะ และนั่นคือประโยคที่อยากให้เห็นว่า I want three trees to make tea โอเค วันนี้รู้ยังว่าความต่างของสามคำนั้นคืออะไร มาลองทวนให้เด็กดีกว่ามา
อ่า
เลข สาม คือ
three
โอเค three ถ้ามันผิดก็ช่างมันคือฝรั่งจะไม่มาแก้ให้เรานะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วเขาจะฟังรู้เรื่องเหรอครับ
เขาจะฟังรู้เรื่องถ้าไปอยู่ในประโยค แต่ถ้าเราพูดผิดเป็นคำๆเขาจะฟังไม่ค่อยออก
อ่ะ
เหมือนเวลาถ้าแบบมีฝรั่งมาบอก เฮ้ยผมอยากได้หลอดฝอย เอาฟังออกนะหลอดฝอยไงหลอดฝอยอะ
หลอดฝอย
ที่สว่างสว่างอะหลอด
อ๋อหลอดหลอดไฟอ๋อ
เอ
ใช่เข้าใจ
อคือมันมีประโยคมาช่วยไง
อ๋อ
แต่ถ้าอยู่ดีพูดคำว่าฟอยขอฟอยหน่อยฟอยฟอยมึง
โอเค ฟอย ฟอย
มึงเออมึงต้องการอะไรเข้าใจไหมดังนั้นพี่ว่าเราแค่ปราบเด็กๆ คือมันพูดได้คำว่าสามคำว่าต้นไม้และคำว่าชา ยากอะไรวะฮือฮือฮือ
ถ้าคนอย่างผมทำได้นะ คุณทำได้แน่นอน
เพราะเคคือที่สุดแล้วค่ะทุกคนค่ะลาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ที่สุดของนรกครับสวัสดีครับ
bye สวัสดีครับ bye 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 ฮอใหญ่ฮอใหญ่
สำหรับน้องๆมปลายที่สนใจเรียนภาษาอังกฤษคอร์สสดกับพี่ลูกกอล์ฟที่ ANGKRIZ ดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ANGKRIZ ดอท คอม ส่วนเด็กๆทั่วประเทศที่ไม่สามารถมาเรียนที่สถาบันได้ไม่ต้องเสียใจ น้องๆ สามารถเรียนออนไลน์กับพี่ลูกกอล์ฟและพี่พอลเจ้าของภาษาจากกรุงลอนดอน ด้วยหลักสูตร The Front Row Project คอร์สเรียนออนไลน์ที่จะเพิ่มความรู้ความกล้า ให้น้องๆก้าวมาสู่แถวหน้าทางภาษาอังกฤษ สนุกสะดวกสาระแน่น เรียนที่ไหนก็ได้ เข้าไปเลือกคอร์สที่เหมาะสมกับตัวเองได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ANGKRIZ ดอท คอม